ใบขับขี่รถยนต์และรถจักรยานยนต์ส่วนบุคคลขาดเกิน หนึ่ง ปี สามารถอบรมออนไลน์แล้วต่อใบขับขี่ได้หรือไม่ สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกช่อง Cyber Channel และท่านผู้ชมทุกท่าน รวมไปถึงพ่อแม่พี่น้อง ลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมาคลายข้อสงสัย ใบขับขี่รถยนต์และรถจักรยานยนต์ส่วนบุคคลขาดเกิน หนึ่ง ปี เราสามารถอบรมออนไลน์ได้หรือไม่ แล้วจะต้องทำอย่างไร ใบขับขี่รถยนต์และรถจักรยานยนต์ส่วนบุคคลขาดเกิน หนึ่ง ปี แต่ไม่เกิน สาม ปี เราสามารถอบรมออนไลน์แล้วต่อใบขับขี่ได้ครับ โดยให้เราทำตามขั้นตอนในคลิปนี้เท่านั้นนะครับ ให้เราจองคิวผ่านแอป dlt smart queue ก่อน เพื่อนๆหลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมผมถึงให้จองคิวผ่านแอป dlt smart queue ก่อน เหตุผลเพราะว่าถ้าเราจองคิวผ่านแอป ดี แอล ที เราก็จะได้รู้วันเวลาที่แน่นอนนะครับ เมื่อเรารู้วันเวลาที่แน่นอนแล้วนะครับ พอใกล้ถึงเวลาเราค่อยเข้ามาอบรมออนไลน์ เพราะว่าอบรมออนไลน์เราสามารถอบรมเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ เมื่อเพื่อนๆเข้าใจและเหตุผลต่างๆแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆดาวน์โหลดแอปที่ชื่อว่า dlt smart queue นะครับ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้ว ให้เราเปิดขึ้นมาแล้วทำการลงทะเบียนให้เรียบร้อยสำหรับวิธีการลงทะเบียนไม่ยุ่งยากนะครับ ให้เรากรอกข้อมูลของเราไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อลงทะเบียนเสร็จแล้ว ให้เราเลือกสำนักงานขนส่งที่จะไปใช้บริการนะครับ หลังจากนั้นให้เลือกประเภทงานบริการ เลือกงานใบอนุญาตนะครับ เลือกประเภทใบอนุญาตในที่นี้ผมเลือกใบอนุญาตขับรถส่วนบุคคล เลือกประเภทเข้ารับบริการ ในที่นี้ผมเลือกต่อใบอนุญาตขับรถ เลือกประเภทยานพาหนะ ในที่นี้ผมเลือกรถยนต์ส่วนบุคคล แต่ถ้าหากเราต่อใบอนุญาตขับรถส่วนบุคคลทั้งสองประเภท ให้เลือกรถยนต์และรถจักรยานยนต์ตามรูปภาพเลยนะครับ กรอกข้อมูลวันหมดอายุใบขับขี่ของเรา ถ้าเราไม่ทราบวันหมดอายุ ให้กดตรงช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วกดยืนยัน เลือกประเภทงานที่ต้องการจะไปใช้บริการ ใบขับขี่ของเราขาดเกิน หนึ่ง ปี ให้เราเลือกหัวข้อนี้นะครับ ใบอนุญาตส่วนบุคคล การขอต่ออายุใบอนุญาตขับรถจาก ห้า ปีเป็น ห้า ปี ขาดเกิน หนึ่ง ปีขึ้นไป อบรมผ่านระบบ e-learning นะครับ เสร็จแล้วให้เลือกวันจองคิว สำหรับวันว่างก็จะเป็นสีเขียวนะครับ ถ้าไม่ว่างก็เป็นสีแดง ถ้ามันเต็มตลอดทั้งเดือน เราสามารถเลือกเดือนได้ โดยการกดตรงมุมขวามือตรงนี้นะครับ แล้วหาเดือนที่มีวันสีเขียวนะครับ จากนั้นให้เลือกช่วงเวลาที่เราต้องการจะไปใช้บริการ อ่านคำเตือนให้เรียบร้อยแล้วกดรับทราบด้วยนะครับ จากนั้นกดยืนยันรอบเวลาการจอง อ่านคำเตือนอีกครั้งหนึ่งแล้วกดยินยอมและกดรับทราบด้วยนะครับ จองคิวสำเร็จกดปุ่มกากบาทสีแดงตรงนี้นะครับ จากนั้นเราจะเห็นข้อมูลการจองคิวของเรา จากนั้นให้เราบันทึกใบจองคิวเอาไว้โดยการดาวน์โหลดมาเก็บไว้ที่เครื่องนะครับ กดตรงนี้นะครับ เมื่อเราจองคิวเสร็จเรียบร้อยแล้ว พอใกล้ถึงวันเวลาจองคิว ให้เราเข้าไปที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี แอล ที ขีด อีเลิร์นนิง ดอท คอม จากนั้นให้เราลงทะเบียนให้เรียบร้อยนะครับสำหรับวิธีการลงทะเบียนไม่ยุ่งยากนะครับ แค่กรอกหมายเลขประจำตัวประชาชนวันเดือนปีเกิดและเบอร์โทรศัพท์ของเรานะครับ เมื่อลงทะเบียนเสร็จแล้วให้เราเข้ามาเลือกหลักสูตรอบรมออนไลน์ ต้องเลือกให้สอดคล้องที่เราจองคิวไว้กับแอป DLT smart queue ด้วยนะครับ เช่น ใบขับขี่ของเราขาดเกิน หนึ่ง ปี ให้เราเลือกหลักสูตรอบรม ใบอนุญาตขับรถส่วนบุคคล ขาดต่ออายุ หนึ่ง ปี ต่ออายุ รถจักรยานยนต์ รถยนต์สามล้อ รถยนต์ ขาดต่ออายุเกิน หนึ่ง ปีขึ้นไป ระยะเวลาอบรม สอง ชั่วโมงนะครับ เสร็จแล้วก็กดสมัครอบรม สำหรับหน้าหลักสูตรอบรมก็จะประกอบไปด้วย ส่วนที่หนึ่ง จะเป็นหมายเลขประจำตัวประชาชนของเราที่เราลงทะเบียนเอาไว้นะครับ ต้องเป็นหมายเลขประจำตัวประชาชนของเราเท่านั้นนะครับ ส่วนที่สอง เป็นคลิปวิดีโอความยาว สอง ชั่วโมง จากกรมการขนส่งทางบก ให้เราดูคลิปวิดีโอให้จบนะครับ ส่วนที่สาม เป็นส่วนของสถานะในการรับชมวิดีโอของเรา ในระหว่างเราดูคลิปวิดีโอจะมีคำถามเด้งขึ้นมาให้เราตอบเรื่อยๆนะครับ เมื่อเราเข้าใจในส่วนต่างๆแล้ว ต่อไปจะเป็นการอบรมออนไลน์ด้วยการดูคลิปวิดีโอความยาว สอง ชั่วโมงนะครับ ในส่วนที่สอง ให้เราดูคลิปวิดีโอที่มีความยาว สอง ชั่วโมง ระหว่างดูคลิปวิดีโอนั้นนะครับ จะมีหน้า pop-up เด้งขึ้นมาเป็นคำถาม ให้เราตอบคำถาม ตอบเสร็จแล้วให้เราส่งข้อสอบด้วยนะครับ ห้ามทิ้งหน้าจอเด็ดขาดนะครับ เพราะว่าจะมีคำถามเด้งขึ้นมาอยู่เรื่อยๆ ให้เราคอยตอบคำถามนะครับ ตลอดทั้งความยาว สอง ชั่วโมงเลยนะครับ ในส่วนที่สาม จะแสดงสถานะเป็นเครื่องหมายถูกต้อง ส่วนที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นั่นหมายความว่าเราดูคลิปวิดีโอไปถึงส่วนที่เท่าไหร่แล้ว เมื่อเราดูคลิปวิดีโอ สอง ชั่วโมง จนจบและตอบคำถามในระหว่างดูคลิปวิดีโอจบแล้ว จะมีเครื่องหมายถูกต้องในส่วน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นั่นหมายความว่าเราได้อบรมออนไลน์เสร็จสมบูรณ์ จากนั้นให้เรากดขอหลักฐานการอบรมออนไลน์ของเราตรงนี้นะครับ เราก็จะเห็นหลักฐานอบรมออนไลน์ของเรา ให้เราแคปหน้าจอหรือจะบันทึกไว้ที่เครื่องก็ได้นะครับ เมื่อเราจองคิวและอบรมออนไลน์เสร็จแล้ว ให้เราไปติดต่อที่กรมการขนส่งทางบกในวันเวลาที่เราจองคิวเอาไว้ด้วยนะครับ หลักฐานที่เราจะต้องใช้ในการติดต่อกรมการขนส่งทางบกนะครับ หนึ่ง บัตรประจำตัวประชาชน สอง ใบขับขี่เก่า สาม ใบรับรองแพทย์ สี่ หลักฐานจองคิวและอบรมออนไลน์นะครับ เมื่อหลักฐานครบแล้วให้เราไปติดต่อประชาสัมพันธ์ที่กรมการขนส่งทางบกเพื่อให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบเอกสารถูกต้องนะครับ เจ้าหน้าที่ตรวจสอบเอกสารถูกต้อง สิ่งที่เราจะต้องทำในการต่อใบอนุญาตขับขี่รถยนต์และรถจักรยานยนต์ส่วนบุคคลที่ขาดเกิน หนึ่ง ปีนะครับ ทดสอบสมรรถภาพร่างกาย หนึ่ง ทดสอบสายตาบอดสี สอง ทดสอบปฏิกิริยาทางเท้า สาม ทดสอบสายตาทางลึก สี่ ทดสอบสายตาทางกว้างนะครับ เสร็จแล้วให้เราสอบข้อเขียนเพิ่มเติมสำหรับใบขับขี่ขาดเกิน หนึ่ง ปีนะครับ ข้อสอบมีอยู่ ห้าสิบ ข้อ เราต้องทำให้ได้ สี่สิบห้า ข้อนะครับ เมื่อเราสอบข้อเขียนผ่านเรียบร้อยแล้ว เจ้าหน้าที่จะให้เราถ่ายภาพเพื่อออกใบขับขี่ใหม่นะครับ เพื่อนๆอาจจะมีคำถามว่าแล้วถ้าใบขับขี่ขาดเกิน สาม ปีจะต้องทำอย่างไร ผมก็ตอบเลยนะครับว่าใบขับขี่ขาดเกิน สาม ปี เราต้องสอบข้อเขียนและภาคปฏิบัติใหม่ทั้งหมดนะครับ เหมือนเราสอบใบขับขี่ใหม่เลย เพราะฉะนั้นนะครับ ทางที่ดีเราไม่ควรปล่อยปละละเลยให้ใบขับขี่เราขาด เพื่อที่จะไม่ต้องเสียเวลาไปต่อใบขับขี่ใหม่นะครับ เมื่อเพื่อนๆดูคลิปนี้จบแล้ว ผมหวังว่าเพื่อนๆจะเข้าใจวิธีการจองคิวและต่อใบขับขี่รถยนต์และรถจักรยานยนต์ขาดเกิน หนึ่ง ปี และอบรมออนไลน์ สอง ชั่วโมงนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ หากเพื่อนๆมีคำถามก็กดคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นใต้คลิปได้เลยนะครับ ทุกคำถามผมและทีมงานก็จะพยายามหาคำตอบมาให้ทุกคนโดยเร็วที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Cyber Channel ของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ